Try me, I deserve it. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the right. Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work.
อาชีพนี้มันกำลังจะแบบห่างหายจากประเทศไทยไปนั่นก็คือ
อาชีพงิ้ว อย่าง character เฮียจะได้เรื่องอะไรคะวันนี้
บวงเสียงไหว้เจ้าชุดใหญ่วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแต่งตัวนางเอกก็ได้
อ๋อนี่
อันนี้
แล้วหนูว่า
จะเป็นพวกขุนพล
คุณพล
สงสารน้องคนนี้อีดอกไม่เหมือนช่างแต่งหน้านะเหมือนกับทำพวกเซรามิกกำลังกำลังวาดลายอะไรอยู่อะวาดบนอะไรนะนินิว
โอ่งมังกรหรือเปล่าเพื่อน
แรงมากแม่
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิหารเซียนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแปดเซียนอุ้ยจังหวัด
แปดเซียน
ตอนนี้อยู่ที่วิหารแปรเซียนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมาทำอะไรวันนี้
มีคนมาเสนอว่าแบบเอออยากให้มาสืบทอดอาชีพนี้ว่าแบบอาชีพนี้มันกำลังจะแบบห่างหายจากประเทศไทยไปนั่นก็คือ
อาชีพงิ้ว บางคนอาจจะไม่รู้ว่างิ้วก็คืออีกหนึ่งอาชีพเหมือนกัน บางทีเราอาจจะเห็นตามงานแก้บนตามงานวัด สังเกตป่ะเวลาไปงานวัดอะงิ้วจะเป็นโรงหนึ่งที่คนจะไม่ค่อยให้ความสนใจ อุ้ยคืออะไร
ดูไม่เป็น
ได้ดูไม่เป็นด้วย เพิ่งจะรู้มาว่าทางทีมงานได้ไป research มา ว่าจริงๆเป็นหนึ่งอาชีพเหมือนกันที่ได้เงินเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ ตอนนี้งิ้วในไทยอะคือเหลือน้อยมาก
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูเลย
กูก็ไม่เคยดู
จริงเหรอ ไม่ตอนกูไปพวกฮ่องกงอะไรเงี้ยกูก็สะบัดไม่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 มีไม่มีไปอวดเฉยๆว่าไปฮ่องกง
มีมีงิ้วด้วยเหรอ บทบาทที่เราจะได้รับวันนี้กูว่ากูน่าจะได้เป็นนางเอก
กูค่ะ
อีปิงเป็นเก้าอี้ให้พวกกูนั่ง
กูเป็นเก้าอี้อีกอะ
เดี๋ยวไปถามลุงเลยว่าใครเหมาะกับอะไร
กูต้องเป็นนางเอกอยู่แล้วภาพมันฟ้อง
เอาจริงปะไม่ได้ลบหลู่นะ ถ้านางเอกตัวขนาดเนี้ยพระเอกตัวเท่านี้ค่ะ แล้วเตียงไม่ต้องสืบเลยเท่านี้เลย
ถ้ามึงจะเป็นนางเอกได้ในงิ้วอะต้องแสดงเรื่องปังปอนผมมีสามสี่เส้น
อุ้ยแรงมากปังปอนแม่ปังปอนป่วน
นี่ไงปังปอนป่วนน่ะ
Work, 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 work. To me, I be work.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเฮียโกะซึ่งเฮียเป็นเจ้าของ
คณะงิ้วเราบวงหนีชงปังครับผม
เหล่าบวงหนีชูปัง แปลว่าอะไรอะคะถ้าเป็นภาษาไทย
คณะหมื่นปี
คณะหมื่นปี
หนูอยากรู้ว่าปัจจุบันนั้นคณะงิ้วในประเทศไทยอย่างเงี้ยมีเยอะไหมคะเฮีย
ก็ตอนนี้เหลือที่คณะใหญ่ๆก็สิบกว่าคณะ
สิบกว่าคณะ
อุ้ยน้อยมาก
จากแต่ก่อนคือเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงน้อยลงน้อยลง
คือคนแสดงอ่ะรุ่นเก่าๆก็มายุมากไปมั่ง
อ๋อ
เสียชีวิตบ้างรุ่นหลังก็ไม่ค่อยหัดขึ้นมา
ไม่ค่อยสืบทอดใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ค่อยสืบทอด
วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยคิดถึงอาชีพนี้นะ
ด้วยรายได้มันน้อยด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ครับพออยู่ได้
ก็ได้พออยู่ได้แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าอู้ฟู่ก็ถือว่าเลี้ยงชีวิตได้
ก็เลี้ยงชีวิตได้ครับก็คิดว่ามันเป็นหนึ่งอาชีพเราทำนี้มันต้องอยู่ที่ใจรัก
อืม อาชีพ เนาะ คือเรื่องเงินเราอาจจะตัดไปก่อนเลยแต่เราทำเพื่ออนุรักษ์และใจรักเลยเฮียทำมากี่ปีแล้วคะ
สี่สิบกว่าปีแล้วสองพันห้าร้อยสิบห้า
แต่วันนี้คือพวกหนูสามคนน่ะอยากจะลองทำอาชีพงิ้วดูหนูอยากรู้ว่ามันต้องเริ่มยังไงจะต้องอ่านบทจะต้องฝึกจะต้องแต่งหน้าแล้วได้ข่าวว่าวันนี้มีงานด้วย
ใช่ครับ
อย่าง character เฮียจะได้เรื่องอะไรคะวันนี้
บวงเสียงไหว้เจ้าชุดใหญ่วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแต่งตัวนางเอกก็ได้
อ๋อนี่
อ๋อ
อ่ะอันนี้เป็นนางเอกแล้วหนูว่า
จะเป็นพวกขุนพล
คุณพล
สมมติถ้าอันนี้เป็นนางเอกกูเป็นขุนพลอย่างอันเนี้ยทรงเขาจะดูเป็นว่าหรูหราเป็นดูคุณนายคุณนายนั่งนิ่งๆเชิดๆเป็นเครื่องประหารหัวสุนัขค่ะ
ไม่บทกูยังไม่ได้เลย
จะเป็นชุดผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิง
พวกเซียนเนี่ยก็คือเป็นการบูชาเทพเจ้าก็คืออีนิวจะได้รับบทเป็นนางเอกอย่างอีปิง เป็นขุนพลเราต้องเริ่มจากอะไรคะซ้อมหรือว่าแต่งหน้าก่อน
แต่งหน้าอย่างเดียว
ไม่ต้องซ้อมเลยเหรอ
เดี๋ยวบอกก็เข้าใจแล้ว
โอ้ยไม่เข้าใจหรอกพวกหนูโง่นะ ก็คือตอนนี้เราจะต้องออกไปซ้อมแล้วเขาจะต้องเป็น run blocking ก่อนใช่ไหมคะว่าใครอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วก็ออกไปเหมือนกับแสดงจริงอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เราซ้อมก่อน
ใครจะเป็นคนนำคะคนนี้ชื่อน้องว่าน้องนิ้งแล้วคนนี้คนนี้คนนี้ น้องพรเราต้องออกไปท่าไหนมีท่าไหมคะแบบตอนออกไปอ๋อเดี๋ยวไปสอนข้างหน้าอ่ะโอเคไปเริ่ม อัง อาโกตาเจียง อีพีโซ เสียงหัวละโกโก้ แต่ปี้เสียงเต็ง ซื้อหาปิ้งเหลียว แม่ลาย
เชี่ยเหลียว
พี่โสที่เสียงหัวละโกโก้กับพี่เสียงเต้งสุขาปิ้งเหลียว อูลี่เชีย
อูลี่เชีย
แค่นี้เอง
โอ้ยนางเอกพูดน้อยอ่ะ โอเคโอเคโอเคแค่นี้ใช่ไหมคะ
แค่นี้ค่ะ
ได้แล้วเราได้แล้ว
ตะกกได้เจียง
ละกกได้เจียง
กิพี่โสชิง
กิผีโฉชิง
เสียงหัวละโกโกง
เสือหัวละโกโกง
ปี้เสียงเต็ง
ละปี้เสียงเต็ง
ซื้อหาปิ้งเหลียว
ซื้อหาปิ้งเหลียว
สงสารน้องคนนี้อีดอกไม่เหมือนช่างแต่งหน้านะเหมือนกับทำพวกเซรามิกกำลังกำลังวาดลายอะไรอยู่อะวาดบนอะไรนะนินิว
โอ่งมังกรหรือเปล่าเพื่อน
แม่
ขออะไรเขาแต่งอย่างนี้ค่ะ
ตอนแหลกกีด
เปลี่ยนบทแล้วนะเป็นจอหงวน
เมื่อกี้ได้ยินน้องเขาบอกนะน้องที่แต่งหน้าให้ปิงอ่ะว่าพี่เปลี่ยนจากจอหงวนเป็นจอหนังกลางแปลงนะครับหน้าใหญ่มากแต่ปิงเขานิ่งนะวันนี้ที่นิ่งนี่ไม่ไม่ได้ตั้งใจนะตายค่ะ อีปิงอีปิงอันนี้กูพูดเรื่องจริงไม่ได้กัดนะเหมือน everyday look มึงเลย
ใครไปบอกเขาว่าเขาเป็นคนจีนแล้วเขาจะสวยวะ
ใครเป็นคนพูดอ่ะ
มึงไงถึงแต่งหน้าจีนทุกวันนี่ไง
กูแต่งหน้าจีนแต่กูแต่งหน้าปกติกู
เป็นสไตล์สไตล์อะไรสไตล์อะไร
แม่ค้าขายขนมจีนอีดอก
สไตล์วันสไตล์พุ่ง
อุ้ยแรงมาก
ถ้าน้องนิวย้อนเวลากลับไปได้น้องนิวจะเลือกเป็นจองหวน
มึงรู้ป่ะเนื้อเรื่องของมึงเป็นยังไงเนี่ยนางเอกคอหักตายผู้หลงไหลในความรักนะ
ได้เลยออฟ
ตายเลยอีปีนี้ถ้าเป็นนักรบนี่เขากลัวกันทั้งเมืองเลยนะเพราะกระตองกระตุ่มคือแบบว่ามันเหมือนมันรบมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะกูบอกแล้วอีปิงไม่ต้องแต่งเยอะมึงได้ไม่เครื่องประหารหัวสุนัขเฉยๆในเรื่องเนี่ย
อีดอก
เนี่ยอีปิงพอเข้ารายการปุ๊บเขาเรียบร้อยเลยให้คนดูก็สงสารไง
ที่คนดูเขาสงสารไม่ใช่มึงโดนกัดหน้าตามึงน่าสงสารค่ะ
แล้วหน้าอีนิวอ่ะ
เศร้า
มึงอะ
สวย
ตลกทั้งหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยอีนิวเหมือนเทพพิทักษ์อยู่นะแม่ มึงเล่นเป็นใครเนี่ยไซอิ๋วหรือนางเอกหรืออีดอกพี่ดาวานอนเหรออีเนวเมื่อกี้น้องบอกพี่ระวังออกระวังออกอีปิงก็กระพริบตากลัวน้ำตาออก ไข่ออก <laughs> ใครนางเอกใครนางเอก
ไข่หง
ไข่หงเหรอ <laughs> ไข่หง แต่เอาจริงปะนางเอกก็ไม่น่าตายนะเนื้อเรื่อง
ล่าสุดนางเอกตายไปแล้ว
ห้าสี่สามสอง ตายเลยยังไม่ทันได้ออกไปเลย
ก่อนจะตายอะไข่ก่อนอันดับแรกอะปิดก่อน
ไข่หง
ให้ซาวตัวเองไปแล้วด้วย ให้ซาวตัวเองไปแล้วด้วย ดีนะกูไม่เป็นนางเอกอ่ะ
สั่งกรุงห้องขี้เสด็จเลย
อีนิวเป็นนางเอกเหรอแม่นางกองอะไรนะ
กองอะไร มันตายอีกแล้วเหรอ
แม่นางกองอะไรนะ
กองกอย
รักสุดท้ายที่ปลายวัดชื่อเรื่องอย่าลืมดูนะคะ
ถ้าปิ่งยิ่งกัดเราแม่เขาก็จะใส่เราอีก ยอมหรอกเขาต้องให้เราสวยกว่าใครเลย เออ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 ยิ่งกัดก็ยิ่งใส่เอาดิ
แม่เหน็บดีๆนะเพราะตอนในบทมันแค่กระโดดนะ
ต้องกระโดดป่ะ
กระโดดไงแม่เคยเห็นกองกอยเดินเหรอ อีปิงแล้วเพิ่งรู้ว่าอีนิวเป็นอะไรตายพี่กองกอยตัวเนี้ยหนักหัวค่ะ คอหักตายอีดอกอีนิวจะไม่สวยได้ยังไงอะใส่เครื่องหน้าจนเหลือแค่เนี้ย ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือตาดำกับจมูก จิ้มทางไหนวะ ออกทีละคน
แต่กูเป็นนางเอกไง
นางเอกอยู่ตรงนู้นตรงมอไซค์นู้นไปเลย
เอาเหรอ
มึงรู้ยังมึงเป็นนางเอกเรื่องอะไรเนี่ยอภินิหารกองกอยนะ
เอา
จิ้ม
จิ้ม หมุน กำข้างหนึ่งกำข้างซ้ายก็ถอยถอยแล้วก็เอี้ยวตัวเออ เตะอยู่กลางแล้วก็อัง
ยังไม่อัง
อัง
อัง
อังอัง โดด
กาเดตูอี
โดและเอมาอื่นใช่อันนี้เป็นใจแอนอีนี่มันเหมือนมาภูมิใจทั้งชีวิตเป็นนางเอกครั้งหนึ่งอ่ะ
มึงย้อนกลับไปทีกูได้เป็นอะไรมั่งอะในชีวิตกู
ใหญ่
คนใช้ตลอด
มึงผัวกูบอกกูอ้วน
ก็อ้วนจริง
ไม่อ้วนถ้าอ้วนกูต้องทำยังไงอ่ะ
ถ้าอ้วนแบบนี้ก็ต้อง Variety Vacation สิคะบริษัทที่ให้บริการในเรื่องทัวร์นำเที่ยวทั่วโลกมีทั้งแบบกรุ๊ปส่วนตัวและจอยกรุ๊ปกับคนอื่นและที่สำคัญมีให้บริการเรื่องของจองตั๋วที่พักวีซ่าตั๋วเครื่องบินโอ้ blah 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 มีทั้งประเทศญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงยุโรปเยอะแยะไปหมด
และง่ายไปกว่านั้นนะคะเพียงคุณ add ไลน์ไปที่ แอท Variety Vacation คุณจะได้ส่วนลดทันที สามร้อย บาทไม่ว่าจะเป็นทัวร์ สามหมื่น สองหมื่น หรือเท่าไหร่ก็ตามระยะเวลาการใช้งาน หนึ่ง ปีค่ะหลังจากวันที่ add ไลน์ค่ะ
และไม่ต้องกลัวค่ะบริการดีคุณภาพแน่นมีทั้งทัวร์ไฟไหม้จองวันนี้บินพรุ่งนี้คุณภาพแน่นรับรองถ้าใครอยากไป add ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ อัง อัง โดเกมกาเดตืออีโดละเอมอน งงมาก
ถ้ามึงอยากจะไปจริงๆ อยากได้ส่วนลดสามร้อยบาทอ่ะ มึง add ไลน์ไปที่ แอท วาไรตี้ vacation
อ่ะ
มึงจะมีระยะเวลาการใช้งานอ่ะหนึ่งปีหลังจากวันที่ add ไลน์เลย แล้วมึงก็พิมพ์คำว่าสะตุ๊ดจ๊อบเฉพาะแฟนคลับรายการนี้เท่านั้น คุณจะได้รับส่วนลดสามร้อยบาททันทีค่ะ
ที่สำคัญราคาถูกมาก
แล้วถ้าอีปิงจะไปเที่ยวสวนสัมพันธ์นะ
ใหญ่มาก
หมายถึงสวนสัมพันธ์
มัน
อ้ายแรงมาก
ลุมกู
ยืนตรงนี้คู่กันมาในเนื้อเรื่องเทพธิดากองกอยลูกหลานชาวคิงคอง
เก็ตละอ่ะกูกองกอยละ
อันนี้
คิงคอง
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วอ่ะกูเป็นพวกมึงก็ได้
อย่าไปเป็นพวกกับใคร ไม่ไม่ไม่กูอยู่คนเดียว
นางฟ้านางสวรรค์ลงมาจุติเห็นคิงคองร่างยักษ์โอมจนกลายเป็นภูเขาคิงคอง
ไม่ต้องแสดงนะวันนี้อีนิวเขาไปยัง
เขาไปยืนให้คนแก่ชมเขาอย่างนั้นไปยืนสวย
ไปอวย เพราะว่ามีคนแก่เท่านั้นแหละที่แต่งหน้าให้แล้วให้กำลังใจอีนิว
มีแต่พวกเราอะเนาะ
ที่เรารู้ว่าจริงๆแล้วมัน
ตลก
มาแล้วเหรอนักพวกลิษยาทั้งหลายอีกระเทยหัวโปกกับอีกระเทยร่างใหญ่กูรู้นะความฝันของพวกมึงอะอยากจะเป็นนางเอกแบบกูแต่สารร่างไม่ได้ไง
แป๊บนึงนะมันแอบไปเติมปากมา
นี่ถ้าสมัยก่อนมึงไม่ต้องร้องกูเป็นลิปซิงค์มึงทำท่าตามกูอะวิ่งเข้าไปก่อนทีนี้ค่อยๆออกมาณดินแดนสวงสวรรค์ มีธิดาชาวจีนหนึ่งคนชื่อเหมยลี่ <laughs> ออกมากลางป่าชมดอกไม้ใบหญ้าทันใดนั้นเองว้ายกระทิงดู อ้ายพุ่งกระทิงตายตายแล้ว
อีเหี้ยบทจังไรมาก
และทันใดนั้นเองกระทิงได้แปลงร่างเป็นพญากอดซิลล่ากุ้ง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 ปัง
ตาย เห็นปะ มันมีแค่เนี้ย
ไปแต่งหญิงแต่งหญิงงี้แล้วไปนางพญากอซิล่าได้ไงเอาใหม่ปิงเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีนางฟ้าตัวน้อยล่วงลงมาจากสวรรค์แต่ล่วงลงมาแรงมากไหลบัวหมดเลย
อันนี้เราจะเล่นเป็นงิ้วแบบของอินเดียตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงนางฟ้านางสวรรค์นั่งพับเพียบลงขอพรขอให้ข้ามีเจ้าชายมาหลงรักตัดสินใจลูบตะเกียงสามครั้งบูมเจ้ายักษ์ออกมา ปัง
กูตายอีกแล้วเล่า ไม่ต้องได้แสดงดีหรอกอีเอ้ย
ขณะออกมาจากตะเกียงยังตายเลย
Work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work. To me, I be, to me, I be work, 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 work.
ว้ายอย่าเพิ่งถ้าลืมทำไงอ่ะ
อยู่ตรงกลาง
แล้วทำอย่างนี้ ว้าย
ข้างนี้เดินออกไปเออ
มาคุยกันหน่อย อีเมอีเมไม่ได้เลย แม่ กูตื่นเต้นกว่าทั้งชีวิตที่กูเคยทำอะไรมาทั้งหมด มันมันยิ่งกว่ากระสอบเข้ามหกหรืออะไรทั้งปวงมันตื่นเต้นมากมึงสนุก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 ดีสนุกดีมึงแต่มันตื่นเต้นอ่ะ
เมื่อกี้มึงลิปติ้งอย่างนี้เลยอ่ะ
นางโชว์เก่า กูทำอย่างนี้แล้วเมื่อกี้
แต่ว่าไปปิงหล่ออยู่นะ
อีปิงเหมือนจันเจ้าอยู่นะแล้วดูจอนดิ
นิวมันไม่ดูเหมือนนางเอกอะมันดูเหมือนจันเจ้า
เหมือนอะไรรู้ป่ะอีนิว
เหมือนอะไร
เจ้าที่ ได้หมดนางเอกมันต้องล่าเริง
นางเอกต้องล่าเริงอะดิ
ใช้ยาสระผมของอะไรอะเป็นก้อนเลยอีดอก อีนิวเหมือนมางานบวชลูกหลานนะอีดอก ถามจริงๆเลยนะถ้านางเอกอะหน้าเป็นไงมึงเปิดทีวีปะ เฮ้ย อีนิวเหมือนคนเมาเหล้าขาวอีดอก
อีนิวไม่เหมือนนางเอกเหมือนตัวตลกอะ
อีนิวเหมือนคนเมาเหล้าขาวอะย่อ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 อ้าว อีนิวเหมือนนางเอกเมาเต้าหู้เหม็นนะอีดอก
เหมือนคนแก่เมาเหล้าขาว
อีนิวเหมือนพระเอกออกไปกับนางเอก เฮ้ย
วันนี้มาแสดงงิ้วแสดงจริงๆจังๆอย่างนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
หนูตื่นเต้นมากคือหนูเคยประกวดตอนเด็กๆแต่พออันนี้มันไม่เหมือนแล้วความรู้สึกมันตื่นเต้นแล้วแบบคือต่อให้ไม่มีคนดูเพราะวันนี้เราเล่นเหมือนให้เทพดูใช่ไหมคะก็ยังมีความรู้สึกเหมือนคนมานั่งดูเราเยอะมากมันมันประมาไปหมดเลยอย่างเงี้ย
มันรู้สึกขนลุก
พวกหนูตั้งใจกัน
ตั้งใจจริงๆตอนแรกอะหนูคิดว่าก็คงขำๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยสามสิบโลอะที่อยู่บนตัวเอ็มอะตอนเนี้ย
สภาพอากาศอีก
ก็คือเอาจริงๆแล้วที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่างิ้วอะมันกำลังจะหมดไปแล้ว อยากให้แบบทุกคนช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็เวลามีงิ้วมีอะไรก็สนับสนุนการมานั่งดูอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในหลาย ๆ เรื่องอีกก็ได้ จริงๆอ่ะควรให้อยู่ตรงนี้
เออขอย้ายฝั่งได้ปะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมีการให้คะแนนตัวเองจากอาชีพงิ้วว่าให้คะแนนตัวเองว่าทำได้ดีไหมสำหรับหนูเองอะหนูให้ประมาณเก้าหักคะแนนความร้อนนิดนึงเราก็ได้ได้เป็นนางเอกด้วยก็เลยประทับใจ
เออ เอก กูให้แปดเพราะว่าทำได้แต่ว่าสองคะแนนคือหักภาษา
อย่างตัวหนูหนูให้สิบชอบสนุกมันต้องมีการฝึกฝนอยู่แล้วภาษาภาษาอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวสนุกกูสนุกอยู่คนเดียวเลยวันนี้
แต่งหน้าออกแต๋วๆไง
เออได้แต่งเอาแต่แต่ให้เขารู้ว่าเราตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากคณะงิ้วอะไรชื่อคณะว่า
เราบวงนี่ช่วงปังครับผม
เราบวงหนีชัวปังและวันนี้รายการสะตุ๊ดจ๊อบของเรานะคะก็มีเงินสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้ทางเฮียเอาไว้ดูแลเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยวันนี้ที่หนูเข้ามาป่วนกันหนูก็อยากรู้ถึงอาชีพงิ้วจริงๆค่ะหนูขอมอบให้อันนี้ค่ะ ค่ะและสังหลักวังนี้รายการสะตุ๊ดJOBs ก็ขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้จะพูดคำว่า
สวัสดีค่ะ เฮียไปเล่นมาทั้งหมดกี่เรื่องแล้วคะเนี่ย
สิบกว่าเรื่อง
มีตือโป๊ยไก่มีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีถ้าเราจะเล่น
โป๊ยไก่รอดไหมคะถ้าอย่างนี้
ก็ได้
อ่ะโอเค แต่หนูขอหนึ่งคำถามสุดท้ายเลยก่อนที่จะไปแต่งหน้าคนนี้ไปตือโป๊ยไก่ได้ไหมคะโอเคไป อันนี้มึงใหญ่กว่ากูเหรอมึงก็มาดิอีหงวนกูไม่กลัวมึงหรอกอีดอก โอ้โห อีหงวนอีนิวเป็นอะไรเจ้าแม่ไซเหรอ อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเมียของ
อีปีมึงเหมือนแต่งหน้าปกติทุกวันจริงๆแค่แค่ไม่ได้เกลี่ยตรงเนี้ยแค่นั้นเอง
กูโชคดีไงพวกมึงแกล้งกูเยอะเกินก็เปลี่ยนบทให้กูเลยกูไปจองหวน
เหมือนจองล้างจองล้างกับจองผานพระเอกนางเอก
จองวัดไปเลย